สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูหมาผมนะครับ ชื่อดีโด้นะครับ เนี่ยครับ ที่มันมี ดีโด้ ดีโด้ ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา ออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมา
เอ้ยดีเด้อ นี่
ดีโด้มันมีอยู่3ขาเพราะว่าที่มันเพิ่งเกิดอะครับ มันโดน รถชนนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันยังไม่ตายมัน ก็ขาหักไปตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ เหลือ3ขาแล้วก็ ว่ามันยังเดินได้อยู่ มันยก2ขาได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับหมาผมมีอยู่3ขาเพราะว่ารถชนนะครับ ไม่ใช่รถเก๋งแล้วก็รถกระบะนะครับ เป็นรถบรรทุกนะครับ ไปได้เดี๋ยวผมจะไปซื้ออาหารนะให้ดีโด้กินซื้ออะไรดีซื้อของที่มันอร่อยอร่อย
เช่นอะไรดี
ไก่ทอด
ไก่ทอดเนาะ เออ
แล้วขึ้น จริงๆที่ผมสั่งไว้นะครับ ที่ผมจะเอาไก่มาให้มันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปนะครับ ผมเลยเอามาม่ามาให้มันครับ เนี่ยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปให้ อาหารหมาดีโด้นะครับ
นี
นี่ผ่มจะให้หมาดีโด้กินแล้วนะครับ หมดแล้วครับ
อ่า
มันกินแล้วนะคะ
มันกินแล้วเอา
มันไม่เคยกินมาม่ามาก่อนเลยนะครับ วันนี้มันได้กินมันดีใจ มันกินแล้วนะครับ
ดีโดได้กินมาม่า
ใช่ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย